ของวงโยธวาทิตครับ นะครับเราจะเห็นความพร้อมความแข็งแรงครับของวงโยธวาทิตครับ
ค่ะและด้านหลังของวงโยธวาทิตนะคะคือผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะนายชินภัทรโกฏคำจากจากจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ และตามมาติดๆกับผู้ถือผ้าพันลูกโป่งนะคะนางสาวนันทนีเปี่ยมสกุลและนางสาวปานิชาปัจจันตา
ชั้นม สี่ทับห้าครับทั้งสองโปรแกรม นักศึกษาวิชาทหารต้องเรียกว่านสทนะครับมาพร้อมขบวนธงชาติครับแล้วก็ มาแล้วครับมากับความแข็งแรงครับ ธงชาติและ ธงสีทั้งเจ็ดสีครับ เดินผ่านบริเวณหน้าประรำพิธีแล้วตอนนี้